สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้อง ชีวิตในโลกไม่ใช่เวลาที่ จะไปมองคนอื่น เอาแต่ไปตัดสินพิพากษาใคร ที่เขาทำตัวไม่ดีอย่างไร แล้วก็อ้างตัวว่าเป็นคนที่เที่ยงตรง รู้ดีว่าอะไรที่พระอยากจะสอน และได้เอาใจใส่ทำอย่างนั้นมาโดยตลอด สอนลูก สอนใครให้ทำอย่างนั้น ไม่ใช่ทำตัวเหมือนอย่างคนพวกนั้นพวกนี้ที่เขาทำตัวใช้ไม่ได้ พี่น้องไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังวิพากษ์สังคมเพื่อแยกแยะดีชั่ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี เพราะเราได้ตระหนักรู้ว่าควรจะต้องทำตัวอย่างไร และมีการดำเนินชีวิตแบบไหน ที่เราเห็นว่าไม่สอดคล้องกับคำสอนของพระ แต่บ่อยครั้ง คนเราถนัดที่จะวิพากษ์สังคม จนเลยเถิดไปเป็นพิพากษาคนอื่น จนมากเกินไป และยกตัวเองว่าเป็นคนดีเลิศ แล้วเห็นคนอื่นเป็นคนที่ดีสู้เราไม่ได้ และไม่ได้มีใจคิดถึงความเป็นพี่เป็นน้องระหว่างตัวกับเขา เพื่อที่จะมีความหวังดี อยากจะช่วยให้เขาค่อยๆดีขึ้น หรือมีใจรักรอเวลาหวังให้เขาดีขึ้น มีแต่มองว่าเขาเป็นคนใช้ไม่ได้ และมีอาการว่าเราไม่ชอบเขาอยู่ในใจ ทั้งที่ก็ยังไม่ใช่อย่างนั้นเลย ตัวเราเองก็ยังบกพร่องอยู่มาก พี่น้องที่รัก ชีวิตเราในโลกไม่ใช่เวลาที่ใครจะมาชะล่าใจอย่างนั้น คิดว่าแค่ทำดีได้เพียงน้อยนิด ก็หลงว่าตัววิเศษกว่าคนอื่นไปเสียแล้ว มัวแต่มานั่งวิพากษ์สังคม มองเห็นคนอื่นแล้วก็สมองแล่น ตัดสินพิพากษาเขาไวมาก สมองไว ปากไว มือกดแป้นโทรศัพท์พิมพ์ข้อความในสื่อออนไลน์ไวมาก พิมพ์หน้าจอโทรศัพท์ มือกดหน้าจอโทรศัพท์ พิมพ์ข้อความในสื่อออนไลน์ไวมาก ชีวิตนี้ไม่ใช่เวลามานั่งคิดถึงคนอื่นอย่างนี้กันเลย ไม่ใช่ไม่คิดถึงคนอื่นอย่างนี้เท่านั้น ต้องไม่ไปพูด ไม่ไปทำอะไรที่เป็นการต่อต้านใครเขา ไม่ไปพิมพ์อะไรบ้าๆบอๆอย่างนั้น อย่าสมองแล่นกับเรื่องคนอื่นเขาถี่เกินไปนักเลย แต่ให้เอาเวลาไปสำรวจตรวจตราดูตัวเองให้ดีๆเอาไว้เถิด ชีวิตนี้พระไม่ได้ให้โอกาสใครมารับทันบนในโลก เพื่อจะได้มานั่งวิพากษ์วิจารณ์ใครทั้งนั้น แต่เป็นเวลาที่ต่างคนต่างต้องไปเจียมเนื้อเจียมตัวให้ดีๆ ไประมัดระวังว่าไอ้ที่ตัวเองบอกว่าแหมตัวเองบอกว่าเป็นคนดีตามที่พระสอนอย่างนั้นน่ะ ไปคอยสังเกตอาการของตัวให้มันดีๆว่ามันยังดีอยู่หรือเปล่า ข้อที่หนึ่ง ที่แค่ ข้อแรกก็ตกม้าตายกันเป็นแถวแล้ว แล้วมันจะยิ่งลามไปถึงข้ออื่นๆต่อไปอีกไม่รู้เท่าไหร่ ข้อแรกก็คือเวลาที่เราบอกว่าตัวเรา เป็นคนดีนะ พ่อจะบอกให้บอกทั้งตัวพ่อเองและบอกกับพี่น้องทุกคนด้วย ว่าการเป็นคนดีของพระนะ ไม่มีใครเป็นคนดีได้ด้วยการบอกว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น โดยที่ตัวเองไม่รู้ ว่าได้บอกว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นก็ตรงที่เที่ยวได้ไปวิพากษ์วิจารณ์ใครต่อใครเขาเสียหายหายอย่างนั้น ฟังแล้ว มันสัมผัสได้ว่าตั้งใจจะเหยียบย่ำคนพวกนั้นที่เขาทำตัวไม่ดี มันไม่ได้มีใจรักหวังดีอยู่ในน้ำเสียงเลยแม้แต่นิด มันมีแต่ความโกรธเกลียดอาฆาตแค้น หรือไม่ก็ความรู้สึกดูถูกหยามเหยียดอยู่ในคำพูดและการกระทำมันไม่ได้คิดหรือพูดด้วยความรู้สึกที่ว่า เขายังเป็นพี่เป็นน้องอยู่ในใจของเราเลย เพราะคนที่เป็นพี่น้องกัน จะไม่พูดถึงกันลับหลังอย่างไม่มีเยื่อใยอย่างนี้ มันจะพูดด้วยใจที่ยังเข้าข้างอยู่มากๆแต่นี่มันไม่ใช่นะพี่น้อง มันจงใจจะเกลียดชังเห็นเห็น นี่ข้อแรกนะพี่น้องไปดูใจตัวเองกันหน่อยสิ ว่าเป็นอย่างที่พ่อว่ามานี้จริงไหม ถ้าไม่จริงให้มาเหยียบอกพ่อได้เลย แล้วข้อที่สองพี่น้อง คนดีน่ะจะไม่มีวันเป็นคนดีถ้าเขามองคนอื่นเป็นคนอื่นที่เขาไม่รัก และไม่ใยดีด้วยอย่างนี้ คนดีที่พระต้องการ ไม่ใช่คนดีที่ทำตามคำสอนของพระตามตัวอักษรภายนอก แต่ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร ที่พระให้สังคมเขาเขียนกฎระเบียบภายนอกมานั้น ก็เพื่อจะเตือนใจให้คนดีไปรู้จักรัก และอยู่ร่วมกันกับคนไม่ดีด้วยกันให้ได้ ไม่ใช่ให้มาถือพระบัญญัติ10 ข้อแต่เพียงภายนอก แล้วดีของตัวอยู่คนเดียว แต่ใจกลับรังเกียจรังงอนดูถูกคนที่เขายังทำดีไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ตัวว่าจริงๆแล้ว ตัวเองก็ไม่ได้ทำดีตามกฎได้เคร่งครัดสักเท่าไหร่เลย และที่แย่คือไม่รู้ว่ากฎมีไว้เพื่อให้ไปรักคนไม่ดีด้วยกัน กลับคิดว่ากฎมีไว้เพื่อคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นเขาทั้งหลาย และหวังว่าพระจะรับตัวเองคนเดียวกลับเข้าสวรรค์ แล้วก็ไปใช้ชีวิตแยกตัวออกจากคนไม่ดีเหล่านั้น ไปดูถูกดูแคลนเขา ไปซุบซิบนินทาแบ่งกลุ่มแบ่งพวกกับคนเหล่านั้น ไม่อยากจะร่วมงานกับคนพวกนั้น จะอยู่แต่กับพวกของตัว คนอย่างนี้ไม่นับว่าเป็นคนดีในสายตาพระหรอกนะ ตัวเองคิดของตัวอยู่คนเดียวว่าตัวเป็นคนดี เพราะทำตามกฎดี ไม่เคยมีใจไขว้เขวเห็นแก่ตัวเหมือนคนอื่นเขา หารู้ไหมว่าดีแค่นี้ไม่ถือว่าดี มันต้องไปอยู่กับคนไม่ดีด้วย ด้วยความรัก ความเข้าใจ การค่อยๆอดทนอยู่ร่วมกัน และพยายามช่วยกันประคับประคองกันไปในโลกนี้ให้ได้ ไม่ใช่มานั่งวิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้ คล่องปากเหลือเกิน พอใครเอ่ยถึงหลักการอะไรดีๆขึ้นมาแล้วก็ มักจะทำตัวเป็นขุนพลอยพยัคฆ์ หรือนายว่าขี้ข้าพลอย หรือหมาเห่าข้างกระดานขึ้นมาทันที คือเก่งแต่จะพูดหรือทำตัวเป็นคนที่คอยผสมโรงกับพระ หรือขัดคอพระ ที่จะคอยทะลึ่งกลางปล้องขณะที่พระกำลังสอนคนพวกนั้นว่า ใช่ครับ ใช่ค่ะ พวกนี้น่ะใช้ไม่ได้เลย แล้วพระก็จะหันมาตะคอกเราเข้าให้บอกว่า ไม่ใช่ธุระของตัว อย่าสอด ฉันกำลังสอนพี่สอนน้องของเธอ เธอมีหน้าที่จะต้องรู้ว่าฉันกำลังสอนพวกเธอทุกคน ไม่ได้สอนว่าใครคนใดคนหนึ่งเพียงคนเดียว แต่ว่า กำลังสอนทุกคน ให้ทุกคนไปช่วยกันระมัดระวังตัว อย่าให้เป็นคนไม่ดีอย่างนี้กัน ตัวเป็นพี่น้องกันต้องรักกันอย่ามาทำตัวว่า ตัวเองดีวิเศษกว่าพี่น้อง ใครจะดีไม่ดีอย่างไรตัวเป็นพี่น้องกันก็จะต้องรักหวังดีต่อกัน พยายามไปช่วยกันประคับประคองกันเอาไว้ ไม่ใช่มาตั้งแง่แอบคิดแอบพูดแอบกระทำไม่ดีต่อกันพี่น้องอย่างนี้ ฉันไม่ได้มาสอนเพื่อจะหวังให้ ถ้าใครดีเฉพาะคนนั้นก็จะได้ไปสวรรค์ หวังให้พี่น้องแตกสามัคคีกัน หรือหวังให้มาแข่งกันเป็นคนดี คนไหนเป็นได้เก่งกว่าฉันก็จะรักเป็นพิเศษ ไม่ใช่อย่างนั้น อย่าเข้าใจผิด แต่ฉันสอนเพื่อให้ทุกคนที่เป็นพี่น้องกัน พยายาม สามารถจะเป็นคนดีไปด้วยกันเป็นคนดีก็เพื่อทุกคนจะได้อยู่ร่วมกัน เป็นพี่น้องเป็นพี่เป็นน้องกันได้ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า แล้วก็ไม่ต้องมาขัดคอฉันด้วย คอยจะไปเข้าข้างกัน เวลาที่พระจะดุพี่น้องของเราคนไหนผ่านทางผู้ใหญ่ ในกลไกของสังคม เราก็ต้องเชื่อมั่นในความรัก ความปรารถนาดีของพระ พระดุพระว่าก็หมายความอย่างนั้นจริงๆเท่านั้น เราต้องไม่ไปบอกว่าพระดุพี่น้องของเราเกินไป ผู้ใหญ่ทำไม่ถูก แล้วก็เที่ยวได้ไปพูด ไปทำอะไรเข้าข้างพี่น้องของเรา จะมาทำตัวเป็นฮีโร่แล้วไม่ไว้ใจในความรักความปรารถนาดีของพระและผู้ใหญ่แบบนี้ ถ้าจะทำตัวให้เป็นพี่น้องของคนเหล่านั้นที่ถูกพระดุ ผ่านทางผู้ใหญ่ในสังคมจริงแล้วก็ ให้ไปช่วยเหลือที่จะประคับประคอง <coughs> ให้เขากลับมามีกำลังใจอยู่ในสังคมด้วยกันกับเราจะดีกว่า อย่ามีใครไปทำท่าทำทางดูถูกว่า เขาทำผิดหน้าอายอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องรู้จักที่จะพูดจาถนอมน้ำใจกันเข้าไว้ ถ้าพูดแล้วจะทำให้เขารู้สึกไม่ดี ก็สงบปากสงบคำเอาไว้ ให้ปฏิบัติกับเขาเหมือนเป็นพี่น้องที่ดีเท่าเสมอกันกับเราเหมือนเดิม อย่าได้มีท่าทีทำให้เขา ต้องรู้สึกแย่มีปมด้อยอะไรให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เถิด อย่างนี้น่าจะดีกว่า เพราะสิ่งสำคัญ คือคนเราจะต้องมีกันและกันเป็นพี่น้องที่รักใคร่สามัคคีกันไว้ แต่ ต้อง เชื่อ ในการตัดสินของพระ อย่าเข้าข้างกันผิดๆ แล้วคิดว่า นั่น คือ การเป็นพี่น้องรักกัน ที่รักกัน ถ้า ทำอย่างนี้ได้ พระก็จะสามารถ ประทับอยู่ท่ามกลางเรา และอวยพรเราได้ เพราะพระจะบอกต่อไปว่า รู้ไหมว่าอะไรน่ากลัวที่สุด สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการที่พี่น้องไม่รักกัน หรือรักกันผิดๆ พี่น้องไม่เป็นพี่น้องกันอีกต่อไป พี่น้องกลายเป็นคนที่ไม่มีใจให้กัน นั่นทำให้คนเรากินใจต่อกัน คนเราต่างคนต่างอยู่ไม่มีความสัมพันธ์ต่อกัน เสร็จแล้วต่างคนต่างก็แยกกันไปสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่ เพราะความที่ต่างคนต่างแยก กันไปมีความชอบเฉพาะของแต่ละคน ทำให้พี่น้องที่เคยรักกัน เคยเป็นครอบครัวเดียวกัน กลับต้องแตกสามัคคี และเวลาที่คนเราแตกสามัคคีกัน ก็ไม่มีใครระวังหลังให้แก่กัน เพราะเชื่อใจกันไม่ได้ คนที่ไปรวมพวกกันภายหลังด้วยผลประโยชน์ ก็เชื่อใจกันไม่ได้สนิท ฉะนั้นเวลาที่ใครจะพยายามเป็นคนดี ก็เลยต้องเป็นคนดีเพียงลำพัง เวลานั้นเองผีปีศาจมันชอบนัก ไอ้ที่ใครชอบไปวิพากษ์วิจารณ์ตัดสินพิพากษาคนอื่น สมองไวปากไวมือไว พิมพ์ ข้อความในสื่อไวกันนัก ถึงเวลาตัวเองเมื่อไม่เอาใครเขาทั้งนั้นแล้ว เพราะคนนั้นก็ไม่ดี คนนี้ก็ไม่ดี ตัวเองดีอยู่คนเดียว ตอนนั้นแหละน่ากลัวที่สุด เพราะคนดีที่อยู่เพียงลำพัง มันจะเกิดอาการน้อยใจบ้าๆขึ้นมาได้อย่างนึกไม่ถึงเลย เราคิดว่าเราแน่แล้ว เพราะเราสามารถ จะไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขาอย่างสุดลิ่มทิ่มประตูอย่างนั้น ผลสุดท้ายพอเราต้องมาต่อสู้กับปัญหาด้วยตัวเราคนเดียว เพราะเราตัดคนอื่นออกไปจากใจเราหมดแล้ว เราก็จะเกิดอาการน้อยใจขึ้นมาทันที มันจะคิดว่าทำไมต้องเป็นเราด้วยนะ ทำไมไม่มีใครมาช่วยเราเลย ทำไมทุกคนทิ้งเราไปหมด ผีปีศาจมันจะพาให้เราคิดไปได้สารพัดพี่น้อง ที่นักบุญเปาโลบอกว่าดูสิ งูมันยังหลอกลวงเอวาได้เสียสนิทอย่างนั้นเลย มันหลอกให้เอวาคิดว่าตัวเองสามารถจะมาคุยกับผีปีศาจ ด้วยตัวคนเดียวได้ ตัวเก่ง ตัวมีวุฒิภาวะเพียงพอ ไม่ต้องรออาดัมก็ได้ ฉันก็คิดเองได้ คิดเองเป็น ฉันตัดสินใจเองได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนเราคิดว่าตัวเองสำคัญกว่าใครแล้วนั้น มันน่ากลัวมากเลยนะพี่น้อง เราไม่รู้หรอกว่าเวลาที่คนเรามีแต่ตัวเองไม่เอาใครอย่างนั้น ความคิดมันจะพาให้เราเตลิดเปิดเปิงไปไกลแค่ไหน คนเราถ้าไม่เอาพี่น้องแล้วก็นะ มันน่ากลัวมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง อย่าไวที่จะไปตัดสินพิพากษาใครเขา ให้ระวังเอาไว้ให้ดีๆ ถ้าจะคิดจะพูดถึงใคร ไม่ว่าใครเขาจะมีข้อบกพร่องไม่ดีอย่างไร ก็ขอให้พี่น้องเผื่อใจรักของพี่น้อง ที่มีต่อเขาเอาไว้ให้มากๆเถิด ถ้าพี่น้องจะคิดวิพากษ์วิจารณ์ตัดสินพิพากษาใครในใจ หรือจะพูดไม่ดีถึงใครเขาสักหนึ่งคน หรือจะไปตัดสินใจทำอะไรที่ไม่ชอบไม่เห็นด้วยกับใครสักคน ก็ขอให้พี่น้องเตรียมใจรักเขาเอาไว้ สัก10กระบุงก่อนก็แล้วกัน แล้วถึงค่อยคิดค่อยพูด ค่อยไปลงมือทำ ถ้ายังเตรียมใจไม่พร้อม ถ้ายังได้ไม่ถึงขีด ยังรักเขาไม่มากพอ พี่น้องอย่าเพิ่งไปคิดไปพูดหรือไปทำอะไรต่อเขาทั้งนั้นเลย เพราะมันจะทำให้ตัวพี่น้องเอง ไม่เหลือใคร มันจะมี <coughs> แต่ตัวเอง มีแต่ตัวเอง ไม่มีใคร และไม่มีพระด้วย และถึงตอนนั้นมันจะอันตรายมาก เพราะผีปีศาจมันคอยจ้องดูอยู่ ว่าเวลาไหนที่เราจะอยู่โดดเดี่ยวลำพังไม่มีใคร เปลือยเปล่า ปราศจากความคุ้มครองจากการมีกันและกัน ซึ่งเป็นเกราะป้องกันตัวมนุษย์ที่ดีที่สุด มันสามารถยั่วให้เราละทิ้งเกราะป้องกันของการมีกันและกัน ได้สำเร็จแล้ว เวลานั้นมันก็จะได้เข้ามาล่อลวงเรา ให้หลงไปได้ง่ายๆ สบายมาละทีเนี้ย ผีปีศาจมันชอบหลอกให้คนเราแตกสามัคคีกันอย่างนี้ มันจะได้หลอกเราได้ง่ายๆเวลาที่เราแยกตัวออกมาอยู่ตามลำพังพี่น้อง บาปจองหอง มันก็คืออย่างนี้นี่แหละพี่น้องรู้ไหม มันอยากให้เราคิดว่าตัวเองแน่กว่าคนอื่น แล้วเราก็ไม่เอาใครหน้าไหนทั้งนั้น เราจะมีแต่ตัวของเรา เราจะไม่รักใคร่ปรองดองสามัคคีกับคนอื่น เราจะอยู่ของเราคนเดียว และคอยตัดสินพิพากษาคนอื่นทุกคน ทุกคนไม่มีใครดีทั้งนั้นนอกจากตัวเรา แต่เราจะมีคนอื่นก็เมื่อจะเอาเปรียบคนอื่น จะใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือเท่านั้น นั่นแหละ บาปจองหองที่ผีปีศาจมันล่อลวงเรา มาตั้งแต่แรก มันทำให้ชีวิตเราตกอยู่ในอันตรายอย่างนั้น จดหมายถึงชาวโครินธ์ฉบับที่2บทที่11ข้อ1ถึงข้อ11ขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ